สำหรับช่วงรอบด้านบ้านเราแอร์ราชบุรีในวันนี้ค่ะ พาคุณผู้ชมไปพบกับผลิตภัณฑ์ที่ได้แปรรูปจากเห็ดของไร่รอยเสงี่ยม สมาชิกกลุ่มส่งเสริมการเพาะเลี้ยงเห็ดหูหนู ที่ได้มีการเพาะเลี้ยงและแปรรูปเห็ดเอง เพื่อเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้า ซึ่งปัจจุบันได้นำผลผลิตออกจำหน่ายตามท้องตลาดภายในจังหวัดราชบุรี จากการเข้าร่วมเป็นสมาชิกของกลุ่มส่งเสริมการเพาะเลี้ยงเห็ดหูหนูอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีทำให้พี่อุทัยหลวงภักดีแห่งไร่รอยเสงี่ยม ได้ใช้พื้นที่ของตนในพื้นที่หมู่ที่ 8 ตำบลหินกองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี เพาะเลี้ยงเห็ดตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำในโรงเรือนตามมาตรฐาน GAP ปราศจากสารเคมี ตลอดจนจำหน่ายผลผลิตและผลิตภัณฑ์ที่ได้แปรรูปจากเห็ดซึ่งแต่เดิมค่ะพี่อุทัยได้เพาะเลี้ยงเฉพาะเห็ดหูหนูเพียงอย่างเดียว แต่เนื่องด้วยในขณะนั้นเห็ดมีราคาที่ตกต่ำจึงหันมาแปรรูปให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ และสร้างรายได้ให้แก่คนในครอบครัว โดยการลองมาเพาะเลี้ยงเห็ดนางฟ้าภูฐาน เพราะตัวเองเป็นคนชอบทาน และยังมีรสชาติที่หวานอร่อย แต่ยังคงประสบกับปัญหาผลผลิตน้อย จึงลองนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้า ซึ่งแหนมตุ้มเห็ดค่ะก็ถือเป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่พิวไทยได้แปรรูป ต่อมาได้มีการพัฒนาให้กลายเป็นแหนมเห็ดสวรรค์ น้ำพริกเห็ด น้ำพริกเห็ดสวรรค์ จ้อเห็ด น้ำเห็ด รวมทั้งเมนูขนมจีนน้ำยา ที่ได้รับผลตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดี ปัจจุบันค่ะก็ได้มีการแบ่งเห็ดไว้ขายแบบสด ให้กับพ่อค้าคนกลางประมาณ 10% และนำไปแปรรูปอีก 90%
ค่ะ คือของเราอยู่ในกลุ่มของเห็ดนะคะ ก็คือจะมี ปลูกเอง แปรรูปเอง ขายเองค่ะ จากเดิมเราทำเห็ดหูหนูอย่างเดียวค่ะ แล้วก็ราคาตกต่ำมาก เราก็เลยคิดว่าเราจะหาผลิตภัณฑ์ตัวไหน ซึ่งมันสามารถที่จะตอบโจทย์มีรายได้ของครอบครัวนะคะ ก็เลย ตัวเองเป็นคนชอบเห็ดภูฐานนะคะ เห็ดนางฟ้าภูฐาน หน้าตาแบบนี้ค่ะ ซึ่งเห็ดตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้มันหวานนะคะ เวลาที่มันจะอร่อย เราก็เลย เริ่มปลูกเห็ดตัวนี้ขึ้นมา เรียกว่าเห็ดภูฐานนะคะ ทีนี้เวลาปลูกแล้วเนี่ย เราขายสด ให้คนมารับ แล้วมันราคาถูกมาก ซึ่งเราต้องปลูกจำนวนมากเราถึงจะได้เห็ดที่ซึ่ง ทำยอดทำกำไรให้กับครอบครัวเราก็เลยมีความคิดใหม่ว่าเราจะทำยังไงดีนะคะก็เลยคิดว่า เราน่าจะแปรรูป เพื่อที่จะ เป็นการถนอมอาหารด้วยแล้วก็เป็นการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นการถนอมอาหารแล้วก็เพิ่มมูลค่าอาหารด้วยอะค่ะ ก็ผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่เราทำเราจะทำแหนมเห็ด นะคะแหนมเห็ด ตัวนี้เราจะทำมาจากเห็ด3อย่างค่ะตัวนี้มันจะช่วยเรื่องระบบการย่อยอาหารนะคะเราเริ่มทำจากแหนมเห็ดนะคะเสร็จแล้วจากแหนมเห็ดเราก็จะมาเริ่มทำเป็นเห็ดสวรรค์ อันนี้จะมีรสชาติเค็มเค็มหวานหวานมันๆค่ะทานกับข้าวต้มได้ทานเล่นได้ค่ะ แล้วก็เราจะมีผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งก็คือขนมจีนน้ำยาเห็ด ขนมจีนน้ำยาเห็ดนะ ค่ะอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวที่3นะคะซึ่งตอนนี้ลูกค้าตอบรับดีมาก นะคะแล้วก็มันจะมี อีกหลายตัวค่ะที่เราเริ่มที่จะแปรรูปออกมานะคะ
ปัจจุบันพี่อุทัยได้นำผลผลิตแปรรูปจากเห็ดที่ตนได้เพาะเลี้ยงออกจำหน่ายสู่ท้องตลาดภายในจังหวัดราชบุรีในหลาย ๆ แห่ง อาทิ ตลาดกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัดราชบุรี หรือตลาดร่มเขียว ในทุกวันอังคารและวันศุกร์บริเวณหน้าสำนักงานประมงจังหวัดราชบุรี ตลาดสีเขียวทุกวันเสาร์ภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง และส่วนวันอาทิตย์ค่ะ ก็จะขายอยู่ที่ตลาดวิถีธรรมชาติข้างสนามกีฬากลาง รวมทั้งตลาดคุณปู่วัดหทัยนเรศในทุกวันเสาร์อาทิตย์สัปดาห์ที่ 2 ของเดือน ซึ่งในเดือนถัดไปค่ะ ก็จะมีการจัดขึ้นในวันที่ 8 ถึงวันที่ 9 มีนาคม 2568
ตอนนี้มีอยู่ที่ทำอยู่มีอยู่ประมาณ5สถานที่นะคะ ที่ปัจจุบันวันนี้ก็คือตลาดคุณปู่ วัดหทัยนเรศปากท่อค่ะแล้วก็วันอังคารกับวันศุกร์จะอยู่ที่กองทุนฟื้นฟูค่ะ สำนักกองทุนฟื้นฟูอยู่หน้าประมงนะคะในเมืองนะคะ วันเสาร์อยู่ที่ราชภัฏจอมบึงตลาดสีเขียวค่ะ ส่วนวันอาทิตย์จะอยู่ตลาดวิถีหลังสนามกีฬาในเมืองนะคะ พบกันได้นะคะ
ซึ่งวันนี้นอกจากจะนำสินค้ามาจำหน่ายที่ตลาดคุณปู่แล้ว พี่อุทัยยังได้ถูกเชิญให้เป็นวิทยากรในการสอนทำแหนมตุ้มเห็ดให้แก่สมาชิกในเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติ และประชาชนที่เดินทางมาเที่ยวชมสินค้าภายในตลาดคุณปู่ได้เรียนรู้และสามารถนำกลับไปทำทานเอง หรือใช้ต่อยอดเป็นอาชีพเสริมต่อไปในอนาคตได้โดยจะสอนตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงการบรรจุภัณฑ์และสำหรับวิธีการทำแหนมตุ้มเห็ดที่นี่ค่ะก็จะใช้เห็ด3อย่าง คือเห็ดนางฟ้าภูฐาน เห็ดนางรมดำและเห็ดหูหนูโดยขั้นตอนแรกก็เริ่มจากการคัดเลือกเห็ดที่มีขนาดกลางที่ไม่อ่อนหรือแก่จนเกินไป เพราะนั่นคือเคล็ดลับในการทำให้เห็ดหวานและอร่อย จากนั้นค่ะจึงนำไปฉีกให้เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วนำไปนึ่ง โดยใช้เวลาประมาณ 20 นาที จึงนำมาล้าง และคั้นน้ำออกให้หมดจนแห้ง แล้วจึงปรุงรสด้วยเกลือกระเทียมน้ำตาลเป็นลำดับต่อไป จากนั้นจึงนำไปคั่วให้แห้ง และนำไปนึ่งอีกรอบเพื่อเป็นการช่วยฆ่าเชื้อ ถือเป็นการช่วยถนอมอาหารให้อาหารอยู่ได้นานยิ่งขึ้น และสุดท้ายจึงนำมาบรรจุใส่ถุงพลาสติก ผูกให้กลายเป็นแหนมตุ้ม บรรจุใส่แพคเกจจิ้งส่งจำหน่ายในราคาห่อละ 50 บาท ซึ่งจะมี 12 ลูก หรือถ้าขายเป็นลูกค่ะ ก็จะขายอยู่ที่ลูกละ 5 บาท
วันนี้จะมีการนำเสนอเรื่องแหนมเห็ดนะคะ แหนมเห็ด แหนมเห็ด ตั้งแต่เราเริ่มทำตั้งแต่ขบวนการแรกจนออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่จะขายอะค่ะ ค่ะ
คร่าวๆได้ไหมคะว่ากรรมวิธีการทำคร่าวๆเนี่ยทำยังไงบ้างคะ
อ๋อ อันดับแรกเราก็จะเลือกเห็ดที่มันเขาเรียกว่าเห็ดกลางๆไม่อ่อนแล้วไม่แก่มากนะคะ เราจะเลือกเห็ดขนาดกลาง การที่เราเลือกเห็ดขนาดกลางเนี่ยมันจะทำให้แหนมเรามีความหวานกรอบ นะคะ โดยปกติบางที่เนี่ยเขาจะเลือกเห็ดที่มันบานใช่ไหมคะ มันจะแตกต่างกันนะคะ ถ้าเราเลือกตัวนี้เอามาทำแหนมเห็ดกับเลือกตัวนี้มาทำแหนมเห็ดรสชาติมันจะต่างกัน อันนี้มันจะออกความหวานกว่า อร่อยกว่า ค่ะ เราเลือกเห็ดมาแล้ว เราก็จะไปการฉีกค่ะ ฉีกให้เป็นชิ้นเล็กๆ ฉีกให้เป็นชิ้นเล็ก ๆ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปนึ่งค่ะ แล้วเอาไปนึ่ง 20 นาที พอนึ่งเสร็จ สุกแล้วเราจะเอามาล้างน้ำ บีบน้ำออกให้หมดสัก3รอบค่ะ บีบให้แห้งเลยนะคะ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เครื่องปรุง ปรุงรสตามที่เราชอบนะคะ ตามสูตรของเรา เสร็จแล้วเราก็จะเอาไป คั่วอีกทีให้มันแห้ง เพื่อที่ไม่ให้มันเสีย แล้วก็บางลูกค้าบางท่านเนี่ยอาจจะบอกว่าเอ๊ะมันสุกหรือเปล่า มันดิบหรือเปล่าไม่กล้าทาน เราก็จะเอาไปนึ่งอีกรอบหนึ่งเท่ากับว่าเราผ่านการนึ่งสองรอบ นะคะสองรอบ เสร็จแล้วเราก็จะมีการ packing นะคะ packing เป็นรูปแบบของแหนมตุ้มค่ะ แหนมตุ้ม นะคะ แล้วเราก็ ผลิต packaging ออกมาจำหน่าย ค่ะ
และสำหรับผู้ที่สนใจในผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปจากเห็ดสามารถติดต่อพี่อุทัยได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0818237899 หรือเดินทางมาอุดหนุนได้ตามสถานที่ที่กล่าวมาข้างต้น จินตนาบุรสมี ทีมข่าว RCTV รายงาน